เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับครับผมสวัสดีเพื่อนพี่ๆน้อง ที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับแล้วก็เข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์แล้วก็ธนบัตรกันนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ครูโด่งจะมาอัปเดตราคานะครับที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสม หรือว่าบางครั้งเราก็เข้ามา มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องมาโดยตลอดนะครับว่าเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งนำมาสะสมเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าเรา ได้เหรียญกษาปณ์มานอกจากสะสมแล้วเราก็นำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่าเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญ Error Coin ของจริงเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ หรือว่า Make to the Order หรือว่าเป็นเหรียญที่ชำรุดจากการใช้งานนะครับเราก็จะมีการแบ่งปันความรู้กัน สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับถ้าเกิดใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกครูโด่งอยากให้สังเกตนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกบอกได้เลยนะครับไม่ใช่พระเศียรกลับเราก็รับซื้อ ไม่ใช่พระเศียรกลับเราก็รับซื้อนะครับนั่นก็คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับผลิตออกมานี่ค่อนข้างเยอะ อันนี้ขออนุญาตจับแผ่วๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เหรียญ ยู เอ็น ซี เนี่ยครูโด่งมีอยู่ สามสิบสี่สิบ เหรียญละ ก็ซื้อเก็บเอาไว้เหมือนกันวันนี้ก็เลยนำมาเป็นตัวอย่าง วันนี้ไม่ใช่พระเศียรกลับนะครับพอโดยปกติแล้วเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงเหรียญกาญจนาภิเษกนี่ถือว่าเป็นเหรียญ สิบบาทที่ระลึกนะครับเวลาออกแบบดีไซน์มาเนี่ย ด้านหัวแล้วก็ด้านก้อยเนี่ยจะหันไปทิศทางเดียวกันด้านก้อยแล้วก็ด้านพระพักตร์นะครับจะหันไปทิศทางเดียวกันโดยปกติคนก็จะรับซื้อเหรียญที่เป็น เหรียญพระเศียรกลับหรือพระเศียรขวางครูโด่งก็สมัยก่อนก็ประกาศรับซื้อนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้มา ครบละคลิปนี้ อี พี นี้นะครับจะมาประกาศตามหา เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกดูให้ดีนะครับครูโด่งตามหาเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่มีลักษณะความพิเศษแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ต้องขอประทานโทษจริงนะครับครูโด่งไม่มีตัวอย่างนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีแต่ถ้าเกิดมีแล้วจะนำมาให้ชมนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่ครูโด่งตามหาครูโด่งตามหาเหรียญไส้แตกแบบนี้ ใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่เป็นไส้แตกนะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากคือดูแบบนี้ถ้ามีเนื้อทองเหลืองเกินออกมาหรือว่าเนื้อที่เป็นนิกเกิลเข้าไปอยู่ด้านในนะครับแบบนี้ครูโด่งก็รับซื้อนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญ อย่างอื่นอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่เป็นเหรียญพระเศียรกลับพระเศียรเอียงอย่างเดียวเนี่ย เจอแบบนี้นะครับ แล้ว มีไส้แตกออกมาแบบนี้นะครับ ราคาถ้าเป็นแบบนี้ หนึ่งพัน บาทครูโด่งให้นะครับ แต่ว่าถ้ามียิ่งเยอะราคาก็ยิ่งสูงนะครับ ยิ่งถ้าเกิดทองเหลืองออกมาครึ่งนึงแบบเนี้ย สองพัน สามพัน เพื่อนๆพี่น้องได้แน่นอน เพราะว่าเราเราอยากได้นะครับ ตอนนี้ของครูโด่งเนี่ยมีหลายพศแล้วแบบนี้นะครับ หลายพศมากเลย แต่ว่ากาญจนาภิเษกครูโด่งยังไม่มี เพราะฉะนั้นจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ครูโด่งตามหาอยู่ ลองลองดูนะครับ เผื่อ สิ่งที่ครูโด่งมีใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ย ถ้าเยอะ ไส้แตกเยอะเหรียญสวยราคาสูงขึ้นอาจจะถึง ห้าพัน บาทเลยก็ได้สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว ฝนก็ตก อากาศหนาวบ้างร้อนบ้างฝนตกบ้างตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพนะครับ ด้วยความรักและเป็นห่วงสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อยากบอกเลยว่าสวยมาก
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
ภูเขาทั้งลูกนะครับ
You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever.